ครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับเป็นการปลูกทุเรียนนะครับบน พื้นที่ที่ตรงนี้เขาเรียกว่าชำกลางนะครับอยู่ใน น้ำอ่างนะครับแล้วก็ อำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ผมกำลังจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูนะครับเพื่อเป็นการสาธิตเป็นการศึกษาวิธีการปลูกทุเรียนเนื่องจากในย่านบริเวณนี้นะครับ ไม่มีใครปลูกทุเรียนนะครับอย่างเป็นรูปธรรมหรืออย่างที่จะทำและคิดว่าจะสำเร็จได้นะครับ ท่านนกรก็เลยเล็งเห็นว่าการปลูกทุเรียนครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการให้มีการศึกษาวิธีการปลูกอย่างเป็นรูปธรรมเป็นระเบียบเป็นแบบแผนมีวิธีการที่ถูกต้องนะครับทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบน้ำระบบดินนะครับแล้วก็การดูแลที่ไม่เหมือนใครนะครับเป็นนวัตกรรมที่ท่านนกรได้คิดสร้างสรรค์ขึ้นมาเองนะครับนั่นก็คือ RD2551 นะครับเป็นสารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพซึ่งใช้นะครับในการบินโดรนทั้งหมด ในการเตรียมดินนะครับ ดินทั้งหมดนี้เป็นดินที่ขุดในพื้นที่มาแล้วก็มาทำเพื่อจะทำเป็นกองเพื่อสำหรับปลูกทุเรียน เพราะฉะนั้นแล้ว การใช้ RD2551 เริ่มทำตั้งแต่การเตรียมดินมีผลตั้งแต่การเตรียมดินรวมไปถึงการเตรียมต้น เขาเรียกว่า นอสเซอรี่หรืออนุบาลหรือต้นกล้าที่เราจะเอาลงมาปลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูกันว่าวิธีการปลูกตามแบบฉบับของท่านดร.กรที่ให้แนวทางกับ นักปลูกทุเรียนที่นี่นะครับว่าทำวิธียังไงนะครับติดตามมาดูกันครับ ครับตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ จุดที่ทำการปลูกเลยคือในหลุมเลยจะเห็นได้ว่าข้างล่างนะครับที่พี่เขากำลังเกลี่ยอยู่เป็นแกลบดิบซึ่งมีส่วนผสมกับ ปุ๋ยไส้เดือนนะครับสัดส่วนผสมนะครับแกลบดิบนะครับประมาณครึ่งถังนะครับครึ่งถังขาวถังสีนะครับ ในชั้นพื้นล่างผสมกับ ปุ๋ยไส้เดือนนะครับประมาณ1กำมือนะครับ หลังจากนั้นนะครับต้นกล้าที่เราเตรียมเอาไว้แล้วนะครับอย่างดีโดยการดูแลนอสเซอรี่ด้วย RD2551 นะครับ ก็จะทำการ เอาลงไปในตำแหน่งที่ปลูกที่เตรียมเอาไว้ที่ปลูกจะอยู่ใกล้กับตำแหน่งที่เราเจาะระบบน้ำไว้ก็คือหัวหยดนะครับเพื่อให้ตำแหน่งน้ำเนี่ยลงตามที่เราต้องการให้ลงกับต้นทุเรียนโดยตรงนะครับ นี่จะเห็นได้ว่าพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย เราจะผสมดินบนหน้าดินนะครับ กับแกลบอีกส่วนหนึ่งที่จะเตรียมไว้สำหรับ โรยปิดนะครับ เราก็จะปิดให้พอดีนะครับอย่างนี้จะเผื่อไว้ประมาณสักนิ้วหนึ่งสำหรับรากอากาศนะครับเพื่อเดี๋ยวเวลามีการรดน้ำแล้วนะครับดินในส่วนนั้นนะครับก็จะมีการยุบตัวลงไปตอนนี้รากอากาศก็จะลอยขึ้นมาได้ในการทำงานตามระบบของเขานะครับ ทั้งหมดนี้นะครับใช้ RD 2551 บินเตรียมดินเนี่ยโดยประมาณ 2 อาทิตย์มาแล้วนะครับปรับปรุงดินให้ดินมีคุณภาพเพิ่มจุลินทรีย์ในดินให้เกิด มีแร่ธาตุมีประจุแร่ธาตุในการที่จะ ดูแลต้นไม้ที่เราจะไปปลูกนี้2 อาทิตย์นี่คือหมายถึง3 วันครั้งในการบินโดรนทั่วทั้งพื้นที่นะครับจะใช้ RD 2551 เพียงอย่างเดียวเราจะไม่ใช้ ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยคอกอย่างใดเลย ส่วนผสมเราก็ให้เห็นกันครับนี่คือแบบนี้เลย นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการปลูกทุเรียนแล้ว เป็นยังไงครับคุณพี่ปลูกทุเรียนที่นี่ง่ายไหมครับ
ง่ายจ้ะ
ง่ายนะ
จ้ะ
ครับ แล้วคุณพี่นี่มีประสบการณ์ไปปลูกที่นาตะเวทโครงการหนึ่งมาแล้วถูกไหมครับ
จ้ะ
ครับ ที่นู่นก็เขาว่าปลูกกันยากด้วยดินเหนียว
จ้ะ
ก็เราก็ปลูกสำเร็จมาแล้ว
จ้ะ
ที่นี่ง่ายกว่าเยอะเนาะ
จ้ะ
ครับเป็นกำลังใจให้ครับเหนื่อยเหมือนกันครับ
<laughs>
สู้ๆครับ
จ้ะ
ครับผม ครับนี่ก็คือพี่อีกหนึ่งคนหนึ่งท่านนะครับในการปลูกทุเรียนของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ปลูกทำกันอย่างขมักเขม้นนะครับโดยวิธีการเดียวกันครับรูปแบบโดย RD 2551 และสูตรโดยท่านดร.กร Sukkasem นะครับ นี่ก็คือใช้วิธีการเดียวกันก็คือมีการใช้แกลบดิบนะครับในการรองก้นพื้นนะครับ กับ ปุ๋ยไส้เดือนนะครับ1 กรัม คือครึ่งหนึ่งของกระป๋องสีนะครับโดยประมาณอีกส่วนหนึ่งข้างบนก็จะมีการผสมกับหน้าดินนะครับก็คือดินเดิมของเขานะครับผสมนะครับ เป็นวิธีการที่จะทำให้เกิดการ อุ้มน้ำนะครับไม่ให้น้ำ มากหรือน้อยเกินไประหว่างแกลบกับดินนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณพี่ <laughs> เหนื่อยบอกเหนื่อยร้อน
ร้อน
ครับ ประสบการณ์ที่ปลูกมาจากที่นาตะเวทกับที่นี่นี่ อันไหนทำง่ายกว่ากัน
อันนี้ง่ายมันคลุกขี้ดินง่าย
อันนี้ก็ง่ายกว่า
อันนั้นมันแข็ง
นะครับ แสดงว่าดินที่นู่นเหนียวแข็ง
เหนียว
แต่เราก็ทำจนสำเร็จแล้วก็ตอนนี้ออกมาอย่างงดงามด้วย
อ่า
ที่นี่เดี๋ยวเราติดตามกันต่อครับผมลุยครับ ครับนี่ก็คืออีกพี่อีกหนึ่งท่านนะครับที่ได้ร่วมกันนะครับมาทำการปลูกทุเรียนที่นี่ซึ่ง ที่นี่ทำเป็นศูนย์เพื่อที่จะ การศึกษาเรียนรู้และก็เป็นการ ให้เห็นว่าสาร RD 2551นะครับมีความสามารถขนาดไหนกับพืชแต่ละชนิดนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งพืชที่ดูแลยากๆอย่างทุเรียนนะครับซึ่งเราทำมาแล้วนะครับในระดับหนึ่งซึ่งยากกว่านี้มาแล้วคือดินเหนียวเราก็ทำมาแล้วที่นี่เป็นดินทรายนะครับก็ มีเทคนิควิธีการคุณพี่ครับข้างล่างเนี้ยมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
ขี้ไส้เดือน
มีขี้ไส้เดือนนะครับ
จ้ะ
แล้วก็มีแกลบดิบเนาะ
แก จ้ะ
ครับ นี่ครับคุณพี่เขาก็จะรู้ส่วนผสมที่นี่โดยท่านดรกรได้แนะนำเอาไว้ทุกคนก็รู้หมดส่วนการถอดออกมาที่จะก่อนปลูกเนี่ยทำไมพี่ก็ถึงไม่ต้องดูแลในเรื่องของรากขดเพราะว่าเราตัดไว้แล้วเนาะ
จ้ะ
ครับก็เลยเอาลงได้เลยนะครับ นี่ครับก็ลงตำแหน่งนี่ครับพี่เขาก็เล็งตำแหน่งให้ตรงกับหยดน้ำนะครับนะครับ แล้วก็ที่เอาลงไปนี่ก็คือมีแกลบกับ หน้าดินใช่ไหมครับ
จ้ะ
ก็ใช้เทคนิควิธีเดียวกันครับคุณพี่ก็ได้เรียนรู้มาเหมือนกันตอนนี้ก็ จะทำเหมือนกันทุกหลุมนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปคุยกับ พี่ๆคนอื่นอีกนะครับที่ร่วมกันดูแลครับวันนี้ นะครับหลังจากการมีการปลูกนะครับระบบน้ำก็เริ่มมีระบบน้ำเข้ามานะครับ ตอนนี้เปิดระบบน้ำเข้ามาแล้วก็ จะให้เห็นว่าการดูแลที่นี่ ใช้ระบบน้ำลักษณะระบบน้ำหยด แบบนี้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมีการคำนวณ ปริมาณน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่า เราจะให้ปริมาณเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่ต่อครั้งในการให้นะครับ ซึ่งท่านดรกรมาดูแลอย่างใกล้ชิดในการให้น้ำนะครับ ครับตอนนี้ก็จะทำการ กลบนะครับแล้วก็ มีการให้น้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณพี่ทางฝั่งนู้นกันบ้างครับ ครับนี่ก็คือพี่ในทีมงานในการร่วมกันสร้างสวนอีกหนึ่งท่านนะครับ เทคนิควิธีการ ทำไมเราถึงต้องผสมแกบดิบกับดินข้างหน้าครับพี่
ไว้กบข้างบน
อ๋อไว้กบข้างบนนะครับ ครับในการที่พี่เขาทำอย่างนี้นะครับก็คือ ทำให้มีดินในการอุ้มน้ำแล้วก็แกลบในการที่น้ำผ่านง่ายนะครับสองส่วนผสมกันแล้วจะทำให้ระดับน้ำที่อยู่นะครับกับทุเรียนเนี่ยไม่มากหรือน้อยเกินไปนะครับ นี่ครับเป็นวิธีการเราจะใช้แกลบที่คือในการปลูกหนึ่งหลุม ทุเรียนนะครับเราก็จะใช้แกลบดิบนะครับโดยประมาณ1ถังสีนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับก็จะใส่ไปที่ก้นหลุมนะครับแล้วก็ผสมกับปุ๋ยไส้เดือนนะครับ สัดส่วนก็คือตามที่บอกไปแล้วนะครับสัดส่วนเสร็จแล้วก็จะเตรียม คลุกเคล้านะครับ แกลบดิบกับหน้าดิน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการเอาทุเรียนครับในนอสเซอรี่ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ แกะถุงออก แต่รากขดเนี่ยคือเราดูแลมาก่อนหน้านี้แล้วคือก่อนจะเปลี่ยนถุงเราก็ตัดรากขดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องดูแลรากขดแล้วสามารถที่จะถอดแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ การวางก็จะวางตรงตำแหน่งที่มีหัวหยดเราที่เจาะเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ จากนั้นคุณพี่เขาก็จะทำการ กลบโดยการที่ แกบและดินหน้าดินที่ผสมไว้สักครู่นี้นะครับก็จะดึงเข้ามากลบนะครับอย่างนี้ครับ ทุกท่านทุกคุณพี่ทุกคนเขาก็จะใช้วิธีการแบบเดียวกันนะครับสูตรเดียวกัน ในการปลูกทุเรียนในครั้งนี้นะครับ ทุเรียนที่เราใช้ก็เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ ก็ จะเป็นทุเรียนพันธุ์อย่างลักษณะนี้คือทั้งแปลงเลยนะครับ ขอบอกกับท่านผู้ชมที่กำลังจะศึกษาวิธีการนะครับที่จะปลูกทุเรียนได้อย่าง มีคุณภาพและเข้าใจวิธีการนะครับ ต้องมี เขาเรียกว่า มีเครื่องมือที่จะทำงานให้ดีถึงจะประสบความสำเร็จได้นะครับนอกจากจะมี ทรัพย์ทุนทรัพย์แล้วนอกจากจะมีกำลังในการทำแล้ว เครื่องมือที่จะทำให้สำเร็จได้นะครับ ต้องมีครับเครื่องมือหลายๆคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่ทางของธนกรเนี่ยเครื่องมือที่สำคัญในการที่จะสร้างสวนนี้คือ RD2551 นะครับเป็นสารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพซึ่งมีคุณภาพ อย่างเป็นประจักษ์นะครับยอมรับกันในพี่น้องเกษตรกรที่ได้ใช้นะครับยอมรับกันเรียกว่า มั่นใจครับใครมีแปลงมันอ้อยข้าวโพดหรือข้าวหรือจะเป็นยางพาราหรือจะเป็นทุเรียนเองหรือจะเป็นพืชผักต่างๆล้วนแล้วแต่มั่นใจเมื่อใช้แล้วเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างแท้จริงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภาพรวมว่าเมื่อปลูกทุเรียนแล้วการให้น้ำแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นภาพยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวยังมีอีก คุณพี่คนหนึ่งเดี๋ยวเราลองไปดูเขาทำนะครับว่าเขา ทำเป็นไงบ้างครับผมไป ครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่ได้ร่วมนะครับในการมาปลูกทุเรียนในครั้งนี้นะครับ วิธีการก็เหมือนกันจริงๆนะครับแต่เพียงแค่ว่าเรา คือมาถ่ายทำกับพี่ๆหลายๆคนก็จะมีการอยากจะพูดคุยเป็นยังไงบ้างครับคุณพี่ เดี๋ยวผมถามเหมือนทุกๆคนแล้วกันที่ก้นหลุมอ่ะมีอะไรบ้างฮะ
มีไส้เดือนค่ะ
อ๋อมีปุ๋ยไส้เดือนแล้วก็มีแกลบดิบด้วยใช่ไหมครับ นี่ครับก็ พี่เขาอาจจะทำงานยุ่งๆมันอาจจะคุยไม่สะดวกครับไม่เป็นไรเลยเราปล่อยให้เขาทำงานไปนะครับเดี๋ยวผมก็อธิบายฟังนะครับ ก็ เหมือนกันกับทุกท่านทุกคนที่ทำอยู่เนี่ยครับ พี่น้องคนที่ทำก็จะมีนะครับส่วนผสมมีแกลบดิบนะครับแล้วก็มีปุ๋ยไส้เดือนนะครับแล้วก็มีดินหน้าดินตรงที่เราจะปลูกเนี่ยนะครับหน้าตรงกองดินนะครับวิธีการปลูกนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปในทุกๆคลิปนะครับก็ จะใช้วิธีการเดียวกันหมดเลยนะครับ ทุกๆคนก็มีความเข้าใจในการ ทำงานอย่างเรียกว่าไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับทุกคนก็ลุยๆกันอย่างเดียวครับเพื่อให้ประสบความสำเร็จในการปลูกกันนะครับ ก็คือมั่นใจได้ครับ ว่าการทำงานอย่างเป็นระบบนะครับด้วยการดำเนินการของท่าน Dr. Gon Sukkasem มีความมั่นใจนะครับในการที่จะสร้าง สวนทุเรียนนะครับแห่งนี้คือแห่งที่2เป็นโครงการที่2ของท่าน Dr. Gon Sukkasem ที่ตั้งอยู่ที่ชำกลางนะครับ ส่วนแห่งที่1คืออยู่ที่ย่านบ้านแก่งเขาเรียกว่าตะเวทนะครับ ซึ่งแห่งที่1ความยาก เรียกว่าจะยากกว่าที่นี่นะครับแต่เราก็ผ่านมาได้ในระดับหนึ่งแล้วตอนนี้ก็รากที่นู่นเดินใบอ่อนแตกยอดกันหมดแล้วนะครับเพราะพื้นที่ที่นู่นเป็นดินเหนียวคือเป็นดินนาค่อนข้างที่จะยากกว่านี้นะครับยากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วที่นี่ ไม่ใช่ปัญหาที่เราจะ กังวลอะไรนะครับเพราะว่าเราผ่านสิ่งที่ยากมา คือเป็นปลูกกับนาดินเหนียวนะครับ ก็ตอนนี้ก็บรรยากาศโดยรวมนะครับก็จะเป็นการปลูกทุเรียนนะครับช่วยกันลุยกันปลูกทุเรียนนะครับ ส่วนก็มีน้องที่อยู่ทางนู้นกำลังที่จะเตรียมหลักในการประคองทุเรียนนะครับก็ จะทำกันเป็นระบบนะครับ หลังจากนั้นก็คือตอนนี้ระบบน้ำอะไรพร้อมหมดนะครับในการทำงาน ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่เอาทุเรียนลงนะครับ แล้วก็จะมีการประคองโดยการ ก็หลักการทั่วไปนะครับก็ใช้ไม้ที่มี ขนาดความยาวพอประมาณความแข็งแรงพอประมาณในการจะประคองต้นเขาส่วนวิธีการมัดนะครับก็จะมีเทคนิคในการมัดนะครับเพื่อที่จะประคองยังไงให้เขาสามารถที่จะ เจริญเติบโตได้ไม่ลำบากนะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูทางนู้นกันครับผม ครับซีนี่ก็คือเป็นนักบินโดรนนะแต่วันนี้มีภารกิจเสริมนะครับเป็นไงครับซี
ครับ
ตอนนี้ช่วยเขาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อเสียบหลักครับ
เสียบหลัก
ยึดต้นไม้ไม่ให้มันไหว
หลังจาก ทำงานบินโดรนกันเสร็จแล้วก็มาช่วยตรงนี้ด้วย
ครับ
ครับ อันนี้คือ หลักนี่ก็คือใช้มาตรฐานโดยทั่วไปที่เราสั่งมาก็คือเป็นไม้ไผ่นะครับแล้วก็มีเชือกฟางผูก
ไม้ไผ่ธรรมดา เชือกฟาง
เพื่อประคองไม่ให้ต้นเขา
ประคองไม่ให้ต้นมันล้ม
เพราะว่าอาจจะโต้ลมได้
ครับ
นะครับนี่ก็คือน้องซีนะครับทำงานนะครับ พี่ปลูกไหม พี่จะปลูกไหมหรือยัง ครับหลังจากเอาทุเรียนลงไปที่หลุมเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการใช้ระบบน้ำนะครับที่เตรียมเอาไว้นะครับโดยการวางแผนการใช้น้ำอย่างมีระบบมีการกำหนดเวลาในระยะความห่างกำหนดแต่ละระยะความห่างว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับในการทำงาน หลังจากนี้ก็จะมีการ ใช้ประการประคองโดยการใช้ไม้ไผ่ปักนะครับแล้วก็จะมีการผูกเพื่อที่จะ ลดปัญหาในการที่เขาจะต้องโดนลมปะทะอย่างแรงนะครับ เดี๋ยวจะมีน้องๆมาช่วยกันนะครับผูกพันนะครับว่าให้ ในการที่จะเซฟนะครับต้นทุเรียนเพิ่งลงใหม่นะครับ บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สวนท่านดร.กร Sukkasem นะครับเราใช้ผลิตภัณฑ์ในการดูแล สวนไร่ที่นี่ทั้งพื้นที่นะครับพืชทุกชนิดที่นี่ เราใช้ RD2551 นะครับในการดูแลไม่ใช้ปุ๋ยหรือสารเคมีอื่นนะครับแม้กระทั่งยาฆ่าแมลงก็ไม่ใช้นะครับ เราจะใช้สารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพนี้เพื่อสร้างให้ต้นพืชมีความแข็งแรงในการที่จะต่อสู้นะครับกับโรคแมลงด้วยตัวเอง ท่านดร.กรเคยบอกไว้ว่าต้นพืชเนี่ยถ้าเขาสามารถที่จะยืนหยัดสู้กับแมลงได้เนี่ย ภายใน1ปีขึ้นไปเนี่ย ก็โรคแมลงก็ไม่สามารถที่จะมารบกวนหรือทางสร้างปัญหาให้กับการเจริญเติบโตหรือการสร้างผลผลิตให้กับพืชชนิดนั้นได้อย่างอีกต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถึงมีความมั่นใจนะครับจากประสบการณ์หรือจาก ที่ทำงานมานะครับพืชหลายๆชนิดนะครับก็ถูกทำลายจากแมลง แต่ณปัจจุบันนี้ก็มีผลผลิตได้อย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็น ยางพาราไม่ว่าจะเป็น ฝรั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด มันสำปะหลัง อ้อยครับ ก็ทุกอย่างมีภาพในการประสบความสำเร็จด้วย RD2551 อย่างเห็นเป็นรูปธรรมถ้าใครได้ติดตามงานดีๆนะครับในช่องท่านดร.กร Sukkasem ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับหรือทาง Facebook นะครับก็จะได้ เห็นการ ทำงานของ RD2551 ที่ประสบความสำเร็จในการทำงานนะครับทำให้พี่น้องเจ้าของไร่เจ้าของสวนชาวเกษตรยอมรับอย่างมั่นใจว่า RD2551 ช่วยทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ด้วยคอนเซปต์นะครับในการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็ทำให้สุขภาพ แข็งแรงโดยที่ไม่ต้องพบ หรือได้ เรียกว่ายังไงสัมผัสนะครับกับสารพิษในการทำเกษตรอีกต่อไปนะครับท่านดร.กรมีความตั้งใจและเจตนาอยากให้เกษตรกรไทยนะครับอยู่ดีกินดีนะครับอย่างแท้จริงนะครับไม่ต้องล้มลุกคลุกคลานในการทำเกษตรอย่างที่เคยผ่านมานะครับ คือทำสำเร็จแล้วอย่างยั่งยืนนะครับ ด้วยแผนการในการพัฒนาการเกษตรอย่างชัดเจนท่านดร.กรก็เลยมีวิสัยทัศน์ในการที่ใช้พื้นที่ของท่านเองที่มีในการแสดงให้เห็นว่า สาร RD 2551ที่ได้รับการผ่านการวิจัยและรับรองจากภาครัฐแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่งานวิจัยนะครับแต่เป็นผลิตภัณฑ์หรือเป็นเครื่องมือที่สำคัญ ที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย มี ความมั่นคงจริงๆทางการเกษตร และเมื่อเกษตรกรมั่นคงแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าประเทศเราน่าจะมีคุณภาพต่อสู้กับระดับโลกได้อย่างไม่ยากนะครับ แล้วเราจะ พาท่านผู้ชมเนี่ยมาพบกับ การใช้ RD 2551 การดูแลด้วย RD 2551 กับสวนเกษตรของท่านดร.กรเป็นเรียกว่าติดตามทุกช่วงเพื่อให้เห็นถึงพัฒนาการในการเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงวัยในแต่ละช่วงเดือนนะครับ แล้วมาติดตามงานดีๆกันอย่างนี้อีกแล้วพบกันใหม่นะครับผม ความสำเร็จทุกอย่างต้องมีต้นกำเนิดครับวันนี้ต้นกำเนิดในความสำเร็จของพวกเรานะครับก็คือมีท่านประธานดร.กร สุขเกษมวันนี้ท่านให้เกียรตินะครับในการที่จะเรียกว่าเป็นปฐมฤกษ์ในการปลูกทุเรียนที่ ชำกลางที่นี่นะครับ นี่ครับ กล้องจับภาพท่านประธานหน่อยครับท่านประธานให้เกียรติในการมาปลูกทุเรียนแล้วก็ท่านประธานเนี่ยเป็นคนสอนวิธีการทั้งหมดที่เราถ่ายทำเมื่อสักครู่นะครับ ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นนะครับการปลูกทุเรียนเพิ่งเป็นปฐมฤกษ์นะครับต้นนี้นะครับ ถือว่าเป็น ผู้ที่มีบทบาทนะครับ ในเรื่องของเกษตรกรอย่างชัดเจนนะครับ
วิธีการก็ง่ายๆนะครับก็มีการขุด เตรียมไว้แล้วก็มีโดรนบิน ประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับ3 วันครั้ง เพื่อเป็นการปรับสภาพให้มีจุลินทรีย์มากขึ้นนะครับเนื่องจากดินที่เอามาจากสระเนี่ย เซลล์จุลินทรีย์จะมีน้อยนะครับ ก็มีประมาณ พันตัวนะครับต่อ1ตารางเซนนะครับ แต่ หลังจากบินโดรนเนี่ย จุลินทรีย์ก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะครับ เรื่อยๆนะครับจนถึง ล้านตัวนะครับ ก็จะช่วยย่อย ธาตุหลักนะครับ ธาตุรอง จุลธาตุต่างๆในดินนะครับ วิธีปลูกก็ มีแกลบเพื่อให้น้ำ ไหล ผ่านง่ายนะครับ ก้นหลุมนี้ก็มีไส้เดือนหนึ่งกำมือนะครับ ส่วน ทุเรียนที่นำมาปลูก เราก็มาดูรากนะครับ ตรงนี้น่าจะ มีการตัดรากสักนิดหนึ่ง
ครับผม
มีมีดไหมครับมีดูรากเราต้องการให้รากใหม่ ออกมานะครับ เราก็ตัดแต่งสักนิดหนึ่งนะครับ รากนี้เป็น รากขดนะครับ ตัดแต่งนิดนึง ถ้า ทุเรียน สูงประมาณเมตรนึง เราต้องเอาออกให้เหลือ ประมาณสัก เอาออก 70% ให้เหลือ 30% นะครับ แต่ทีนี้ ทุเรียน สูง ประมาณ 50-60 เซนนะครับ ก็ไม่ต้องเอา ดินด้านล่างออกนะครับ โอเค แล้วเราก็กลบ ดึงดินแล้วก็แกลบนะครับสลับกันไป นะครับ เพื่อให้ เกิดช่องว่างอากาศมากขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีแกลบ จะแน่นนะครับ กลบให้มิดเลยนะครับ เดี๋ยวดินจะทรุดตัวลงไป จะพอดีกับ ปากหลุมพอดีนะครับ ด้านบนเราก็ใช้ แกลบ เดี๋ยวเราก็จะมีการเติมแกลบเป็นระยะระยะนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ตอนนี้เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับท่านดร.กรครับ
ก็เรียบร้อย ที่ลืมไม่ได้ก็คือหลักนะครับ กัน ลม
อยู่ เมืองกรุงต้องมา คืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคน
ครับ
งาม
เมื่อสักครู่
ดรกรเขาถาม
ที่ผมได้คุย ไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเราได้ใช้
คนงามปลูกต้นอะไร
สารเสริมประสิทธิภาพ RD2551 ในการ
ทุเรียนมังค
ดูแลนะครับพืชุสวนของ
ด ละมุดหรือ
ท่านดร.
ว่าลำไย
Sukkasem ทำให้เห็นเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างนะครับว่า
อยากให้เธอสบายมีกำไร
สามารถใช้เพียง RD2551 เพียงอย่างเดียวแล้วสร้างสวนได้สำเร็จ
อยู่ดีกินดี
ยืนยันจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้ว 2-3 รอบแล้ว
เมืองไทย
ผลผลิต
นั้นมี
ก็ถ้าใครได้ติดตามก็อย่างที่รู้นะครับว่าเรามีการถ่ายทำ
ของดี ข้าวปลาที่มี
ทุกช่วงตั้งแต่
เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน
ต้นยังเล็กๆจนถึงเขา สามารถสร้าง
ไม่เคยอดอยาก
ออกดอกได้จนกระทั่งถึงสร้างผลผลิตได้ไปแล้วถึง
ลำบากอยากแสนเหลือทน
2-3 รอบแล้ว และผลผลิตที่ออกมาเนี่ย
ก้าวไกลเกษตรช่วยคน
มีคุณภาพ โดยตลาดยอมรับ มีลูกค้าซื้อซ้ำ
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
มีการสั่งจองถึงในสวนถึง จุดขายเลยคือเราไม่ต้องไปประกาศขายไม่ต้องไปเล่ขายที่ไหนเพราะว่า
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง
RD2551 เนี่ยนอกจากที่จะเสริมสร้างให้พืช
รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย
มี เซลล์ที่แข็งแรง สามารถต่อต้านต่อสู้
อาดีใหม่
กับภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคแมลงหรือแม้กระทั่งสภาพอากาศที่ร้อนแรงหรือแห้งแล้ง
มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล
ยังทำให้พืช
เพื่อเกษตรกรไทย
มีความ
คนอยู่ดีกินด
เขาเรียกว่า พิเศษ ในเรื่องของรสชาติในเรื่องของ
ี
มวลของผลไม้นั้นไม่ว่าจะเป็นความกรอบความนุ่มความหวานความหอม RD2551 สามารถช่วยทำให้พืชผลสร้างประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่นะครับ ยืนยันนะครับว่า เราใช้ RD2551 เพียงอย่างเดียว ถ้าท่านเกษตรกรหรือพี่น้องเกษตรกรท่านใดมีข้อ สงสัยหรืออยากจะ ปรึกษานะครับในการสร้างสวนโดยใช้ผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียว RD2551 แล้วสำเร็จผลอย่างนี้นะครับ ก็ติดตามได้เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์ในท้ายๆคลิปติดตามกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันในขั้นตอนการทำงานต่อไป สักครู่ครับ
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี